จักระที่2อยู่ที่บริเวณท้องน้อยของเรา จักระที่1และจักระที่2เป็นจักระแห่งพลังแห่งจุดกำเนิด
หัวตรงนี้นะคะ แยงมาเลยค่ะ
จักระที่3คือช่องท้อง ช่องท้องของเราเป็นที่อยู่ของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย เกี่ยวข้องกับพลังชีวิตของเรา เดี๋ยว3คนนั้นนอนแยกห่างกันนะคะ โดนัทน้องเซนแล้วก็แป้งห่างกันนิดนึงลูก ไม่งั้นหนูจะคุยกันแล้วหนูจะไม่ได้พลังงานที่ดีเนาะ คุณแม็กจับแยก
แยกกันนอนเร็วแยกกันนอน เร็วเร็ว
โดนัทไปนอนใกล้คุณแม่ก็ได้ลูก
ไป
ให้คุณแม่แบ่งที่รองหัว ไม่ใกล้เกินลูกออกมา <laughs> นอนเรียงกันเนาะ
เออ <laughs>
จักระที่4นะคะ คือกลางทรวงอกของเรา กลางทรวงอกของเราเป็นที่อยู่ของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบ หายใจ จักระที่5คือคอหอย มีต่อมทอนซิล ต่อมไทรอยด์อยู่บริเวณจักระที่5จักระที่4และจักระที่5นั้นเป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับ การสื่อสาร เราใช้เสียงในการสื่อสาร ใช้ใจ ในการสื่อสาร ถอดแว่นตาออกนะคะ ถอดนาฬิกานะคะ จักระที่6คือดวงตาที่3ระหว่างคิ้ว ดวงตาแห่งการหยั่งรู้ และจักระที่7คือกลางกระหม่อม กลางกระหม่อมของเราเป็นจุดสูงสุดที่อยู่ภายในร่างกายของเรา เป็นจุดรวมพลัง คลื่นเสียงจากคริสตัลซิงกิ้งโบว์ทั้ง7ใบนี้ จะไปช่วยกระตุ้นจักระทั้ง7ที่คุณน้ำได้กล่าวนำมานี้นะคะ ให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น กระตุ้นพลังชีวิตของเรา ให้ดียิ่งขึ้น ให้เราหลับตา แต่เปิดใจ เพื่อให้ร่างกายของเราได้พักผ่อน